สบายดี สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้อีกแล้วทุกคน นี่ มีเห็ดนำ มีหน่อไม้ แล้วก็นี่น้ำจ้า อันนี้คือแมงกุจีเด้อทุกคน แมงกุจี ขัวมาแล้วจ้า เหลือแต่หัว ขัวมาแล้วแล้วก็เอ่อ เด็ดปีกออกนำนี่เลยค่ะ เราสิมาแกงใส่หน่อไม้ทุกคน ก่อนอื่นตำข้าวเบือก่อนเนาะ ข้าวเบือข้าวเบือ ใส่หลายใส่หน่อย เอาที่เราชอบนะคะทุกคน แล้วก็จะมาใส่พริกค่ะ เราจะเริ่มพัฒนาแล้วนะคะ เริ่มจากใส่พริกไม่กี่เม็ด เดี๋ยวนี้เราจะใส่เยอะขึ้นนะคะทุกคน ใส่หลายก็กินบ่ได้ ใส่ส่ำนี้พอ ถือว่าเยอะแล้วนะนี่ โอ้ยระวังกระเด็นเข้าตา เจ้าของ เสร็จแล้วทุกคน ประมาณนี้เด้อค่ะ ขูดออกให้หมดอย่าให้เหลือเด้อ ขูดเกลี้ยงเราก็จะได้บ่ต้องล้างทุกคน แบบว่าง่ายๆเลย ล้างบ่อยเดี๋ยวมันบ่แซ่บมันบ่ขลัง เห็นบ่ น้ำยะนางเลยค่ะ น้ำยะนางก็ใสๆดอกซื้อก็จะมา มันมันก็แม่นน้ำอยู่ยะนางอยู่ คือมาใสแท้ เขาไม่ได้หลอกเราใช่ไหม น้ำยะนางเฮานี่ ปกติน้ำมันต้องข้นกว่านี้เด้อทุกคน แต่อันนี้เหมือนกับแบบว่า มันบ่แม่นน้ำยานาง น้ำเขียวอิหยังบ่รู้ ปลาร้าจ้า อื้อหือ กิน เตะหูดังทวน ชูรสจ้า เบิ่งทันกะทัน บ่ทันก็ตามนั่นล่ะจ้า <laughs> เกลือเล็กน้อย เดี๋ยวมันจะจาง มันสิจืดนะทุกคน รอบนี้เราใส่น้ำตาลนำหน่อยหนึ่ง น้ำตาล เราก็จะเทลงหม้อเลย โอ้ย หม้อที่เขามีหน่อไม้อยู่แล้ว อืม เราจะล้างครก ด้วยน้ำยานางที่เหลือจ้ะ อืม สีมันก็สิออกมาประมาณนี้แหละ สีมันจะจืดนะทุกคนเนาะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดจ้ะ เห็ดเฮาล้างแล้วเด้อค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็จะเป็นแยะๆเพราะว่าเห็ดมันดอกน้อย ล้างคือสิบ่สะอาดดอก คือสิมีขี้ดินขี้ฝุ่นติดอยู่ในใต้ดอกมันน่ะล่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากใส่หยังใส่ลงไปเลย ยอดบวบจ้า โอ้ แมงกุดจี ใส่ลงไปโลดค่ะ รอบนี้เรา อุ้ยเราเน้นเขียว เขียวอย่างเดียว น้ำมันน้อยจังหน่อยจะเติม ยกใส่เตากันค่ะ ทุกคนบ่เดือด เดือดปอกปอกปอกพักพักพักเลย มีแมงกุดจี่นำทุกคนจ้า อยากกินบ่ นี่คือได้แล้วนะคะนี่ อืม ใส่ช้อนนะทุกคน อืม หอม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  ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยจ้า ตักใส่ถ้วยทุกคน ชะอมชะอม ว้าว ติดปากหม้อตะเกียบเกีย เฮ็ดตอนหน่อยหาบ่เห็นเลย น่ากินบ่ทุกคน น่ากินบ่จ้า มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม น่ากินน่ากินน่ากินเห็นบ่เห็นบ่ทุกคน
ไปหาแม่นะ
มาค่ะทุกคนกินข้าว
แม่หนูมาแล้ว
กินข้าวไหมคะลูก
ยัง
กินกับคุณแม่ไหม
ยังไม่ให้แม่นอนนอน
ยังไม่หิว
ใช่
ไม่หิวหรอก มาค่ะ
แม่นอนวับ
มาเด้อมาเด้อทุกคน
แม่ไม่เกี่ยวว่าอยากใช้ตังนะว่าน้องวับ
น้องวับเหรอ อืม
แม่ไม่น้องฉาเดียวเอ้า
อื
น้อง
ม
น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ อืมทุกคน น่ากินแห้ง มันหอมมากเลยเด้ มีข้าวผู้เดียวจ้ะ บ่มีไผกินนำคือเก่า แซ่บๆทุกคน อืมผมก็ใส่พริกหลาย จัดจ้านมากเลยค่ะ แซ่บทุกคนแซ่บแซ่บ อุ้ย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 ไหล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  อืม นิดหน่อยก็ตีกัน อร่อยมากค่ะ อุ้ย มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า เผ็ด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  เผ็ดแต่ว่าแซ่บทุกคน
แม่จ๋าเนี่ยชอบไหมชนะ กินแล้วนะ แม่เสียวเลยเสียว ชนะนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค โอเคไหมโอเคนะ
ไปแล้วค่ะทุกคน เผ็ดมากเลยอ่ะ
แม่เผ็ดไหม
จบคลิปแค่นี้นะคะเผ็ดค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า
แม่ว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบายอืม